สวัสดีครับผม My Friend Benny นะครับและในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนี่เลยครับ ชุดห้องนอน Copter นะครับ ชุดห้องนอนนี้นะครับมีทั้งขนาด หก ฟุตและ ห้า ฟุตนะครับ และนี่นะครับอย่างแรกสำคัญที่สุดก็คือเตียงเลยนี่นะครับอ่าลายของเตียงนี้สวยงามมากๆ เลือกได้ระหว่าง หก ฟุตหรือ ห้า ฟุตนะครับหูแล้วก็ตรงนี้นะครับยังมีที่วางของนี่ครับเราสามารถวางโทรศัพท์ตรงนี้ได้นะครับสองฝั่งเลย วางโทรศัพท์ นี่นะครับวางลงไปได้เลย หรือจะวางแว่นตาอะไรก็ได้ครับ ส่วนตู้นี้นะครับเป็นตู้ที่ประหยัดพื้นที่มากๆครับ เพราะว่าเป็นตู้บานเลื่อนนะครับอ่าขนาดอยู่ที่เมตรยี่สิบสูงสองเมตรไปเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรอ่าเดี๋ยวผมเปิดบานซ้ายก่อนนะครับอ๋อ โอ้โหมี เราสามารถแขวนเสื้อผ้าได้นะครับ ใครจะมีชุดยาวหรือจะชุดสั้น แขวนได้เลยตรงนี้นะครับ แล้วก็เพราะมันไปถึงข้างล่างสุดเลยนะครับ และไม่ใช่แค่นั้นครับ ยังสามารถวางของข้างบนได้อีกอ่าและสำหรับบานขวานี้นะครับ เปิดมาปุ๊บอ่านอกจากจะมีที่แขวนเสื้อผ้าแล้วนะครับ สามารถเก็บของข้างบนได้ และที่พิเศษเลย มีลิ้นชักนะครับสองอันโอ้ และที่สำคัญนี่ก็คือนี่เลยครับ โต๊ะแป้งนะครับ มีกระจกยาว เราสามารถยืนแต่งตัวก็ได้นะครับ ตรงนี้เราสามารถยืนแต่งตัวก็ได้ หรือจะ เอาสตูลที่เขาให้มานะครับ ออกมานั่งแต่งตัวก็ได้ครับ แล้วจะมีลิ้นชักตรงนี้อีกครับ และสำหรับชุดห้องนอน Copter นะครับโปรโมชั่นพร้อมที่นอนมาลินนะครับ ที่นอนสปริงมาลิน ราคาอยู่ที่เพียง หก ฟุต หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับ และส่วน ห้า ฟุตนะครับ โปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับสำหรับลูกค้าคนไหนนะครับที่อยากจะอัปเกรดที่นอน ผมแนะนำโปรโมชั่นนี้เลยครับอ่าหกฟุตอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท และ ห้า ฟุตอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นครับ และลูกค้าจะได้รับนี่เลย gift voucher เอาไปแลกซื้อที่นอนอื่นๆได้เลย